สวัสดีครับทุกคนบอซ่าโชว์นะครับผมกับคลิปนี้ครับผม
หมากับแมวยุ่มกันเคยเห็นบ่ประเทศไทย
มาไล่จ้ามาสวนยางจะดู อันนี้ข้างหลังเป็นแม่นะ ให้ดูนะครับผมทั้งหมาทั้งแมว โอ้ยเยอะมากโอ้ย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 ปวดหัวตายละ โอ้ตาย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  ปวดหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะเต็ม โอ้ยน้องแมว
ฟ้า โอ้ยตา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 ยบ้านนี้เกี่ยวเขาบดขากูยังยานวะ
ตายเลย
ว้าให้คน
น่ารักมาก
ว้า
น่ารักมาก
บ่
It's so cute โอ้ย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 
แมวกับหมามายุ่มกันค่ะด้วยเนี่ย
ตายตายโอ้หัวหน้าหมาหัวหน้าแมวโอ้ตาย
ที่เบิ้ง
ปวดหัวนะโอ้ย
ว่าบดเบี้ยผ่านได้เนียงให้ปะฮูก็ได้
<laughs> สงสารแม่อะ
โอ้ยตายเขากินเทีย
แม่ เลิกเห่าเลย
ว้าหัวสูงอย่างนั้นเนี่ย
มันปวดหัว
โอ้ย
ตายเต็มตัวเต็มอกแม่แล้ว
ว้า
แหล่งท่องเที่ยวใหม่มากับแมวอยู่ด้วยกันได้
เกิดมาเคยเห็นมั้งงานประเทศไทยเอ้ย เกิดมากูไม่เคยเห็นเลย
โอ้ยเกาะเต็มแล้วทุกคนดู ไม่ไหวปวดหัวจริง
หมากับแมวยุ่งกันเคยเห็นว่าประเทศไทย
ไม่ได้ตลอดเวลา
โอ้ตายไก่มาอีกเอ้า
มันก็ได้มีไก่ด้วย ครบสวนสัตว์ทุกคน
โอ้ยกูไม่เคยเห็น
มีปลาอีกนะครับผมอยู่สระปลา
โอ้ตายพอเลย ไม่เคยเห็นบ่มึงอ่ะ
เยอะมาก
โอ้ย
เด็กแมวข้างหลังเขาดิ เริ่มนะ
ใครเป็นลุงคนเทศคนแม่มาฮันไม่เคยเห็นมาฮัน
น้อยไงที่มันจะมีหมากับแมวอยู่กันเยอะขนาดนี้
เอ้ย
เหมือนสภาพเรียกเหมือนสภาพเลี้ยงตามวัดเลย
ที่โตนี่เนาะแมวมาเขามาปล่อยที่เขามาปล่อยตีที่นาง
บ่
น้องลูก
ตาต่างอันเมเดียวเนาะ
กินเดียวฮัน
ดู ไก่
ไก่ก็มีแมวก็มีหมาก็มีเหรอ
มา อันนี้คนอันนี้แม่อันนี้แมว
อันนี้แมวเนี่ย
โอ้ย
เอา
หนวดว่าไก่กองจริง
ตูนมันผมบอกได้นะเข้าไปแมวกินเดียวฮัน
เยอะมาก
เราจุ่มอยู่ผิดอันนั้นเนาะพี่นางไปไว้กินเดี๋ยวเนาะอยู่หน้ารถเนาะ ความแค่นี้เนาะมันมีแค่ฟุ้ง
โอ้ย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 
อันนี้ไปเบิดรถ
โอ้ยกินล่าสุดกินโฟมแล้ว
เดี๋ยวจะได้กด
เลิศ อยู่ด้วยกันได้ทุกคนนะฮะ
ป่ายางป่ายางนะครับเนาะ ปลาก็มีหมาก็มีแมวตกก็มี
ดูนะแบ่งกันอย่างนี้โอ้ยโอ้ยตกแล้วตกแล้ว
หมาก็มีแมวก็มีนะครับฮะ
โอ้อยากกินอยากกินอยากกิน ขึ้นไปกินละ เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดูไหมเอ็นดูไหมฮะ
มาอีกจำนวนหนึ่งอะจ้ะ อันนี้แม่เราถ่ายแล้วครับทุกคน ถ่ายไม่เคยเห็นหมากับแมวไก่อยู่ด้วยกัน
เคยเห็น เคยเห็นไหมเนาะ
นี่มาถึงก็เห่าเลยเหรอฮะ ตัวใหญ่เนี่ย นี่ครับผม
เหมียวหางหมาหางหมาหางแมว
พี่น้องน้ำดำน้ำตาลสวยทั้งนั้นเลย
อยู่ตรงงามไม่สวยเนาะ
ใครสนใจเลี้ยงก็มาติดต่อเราได้นะ
เลี้ยงมีตรงงามเนาะบ่เนาะ
เอาให้ไปเลี้ยงฟรีนะครับผม
ไป
ไปเราจะได้ไปสวนยางกันแล้วทุกคน
สวยสัก
ไปหยอดน้ำกรดจ้ะ
ไก่ก็มีเนาะ เอาเข้ามาไว้ลุง
เต็มจ้าโอ้ย
เอา มายัดเข้า
เออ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 
ใครยุงมาเนี่ย
เออเออเออ
มาเด้อมาเด้อ
เออซูมเข้าไปอ่ะ อ่ะกินเยอะๆนะ กินเลยกินเลยกินเลย
วันนี้อยู่ห้องกองโฟมเนี่ยนะ
เมียวสันไปกินข้าวสิ
หมากับแมวเคยเห็นบ่
เลย เออ
มีหมากับแมวอยู่ด้วยกันนะครับ
เออตัวแม่ตัวใหญ่
ดมสวนยางนะครับ
เอาเมียวสันเอาโอ้ย อย่ามาอ้อนนวดข้าวอยู่นวดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยปวดหัวโอ้ยโอ้ย โอ้ยเต็มกล้อง ปวดหัวไม่ไหวจริง
ไปนั่งอยู่ฟ้าอย่ามาชมเม่น
เออ โอเคฮะเราจะเอาที่กวนไปล้างกันนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้แค่เป็นแบบเสี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับ มาทำสวนยางครับผม ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าหยอดน้ำกรดครับทุกคน โอเค โอเคครับเสร็จไปแล้วนะครับผมสวนยางสวนใหญ่จ้า ประมาณสัก3 ไร่นะ
หมดแล้ว 25พอ
กี่ไร่ 25 ไร่ครับผมโหเยอะมากนะฮะ ไปกับคุณแม่ ตอนนี้แม่กำลัง ให้ เอาน้ำกรดไว้นะครับผม กำลังกองน้ำกรดไว้ โอ้ย
ลมสาปลา
เหนื่อยนะทุกคนลองมาทำดู งานทุกงานเหนื่อยหมดแหละจะสู้ โอเคไปรออยู่สวนปลานะไปให้อาหารปลาก่อนดูแม่
อย่างปลาก็มีสระปลาก็มีเพก็มี คนอยากไปเที่ยวไหมเหรอ
บาย ทุกคนดู ทางเดินก็ค่อนข้างชันหน่อย
เงาะก็มีทุเรียนก็มี
อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนนะโอ้ ต้องเดินระวังหน่อยทางยากนิดนึง
นะทุเรียนอยู่ลุ่มพุ่นนะ
โอเค กำลังเดินไปนะครับผม feel วิวธรรมชาติดีนะครับผมเหมาะสำหรับมานอนพักผ่อนนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน บรรยากาศดีมากจริงๆตรงนี้เป็นต้นกล้วย โอเคโอเคเดี๋ยวหาทางลงเดินก่อนโอ้ยโอ้ย ตาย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 ทางชันมากเหลือเกิน โอเคนี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสระปลาของเรานะครับผมมี2สระนะครับผม นี่ก็เป็นต้นยางนะครับผม จะมีสระปลานิลแล้วก็สระปลาดุกจ้า โอเค นี่ อันนี้เป็น ต้นทุเรียนครับกำลังปลูก ยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่ ปลูกได้ไม่ถึง3 เดือนนะทุกคนสุดยอดมาก ต้นกำลังเบิกบานละนี่จ้า ต้นอะไรไม่รู้ทุกคนเราไม่มีความรู้ด้านนี้นะ นี่ขนาดเป็นเด็กบ้านนอกนะครับผม นี่ ต้นฟืนต้นอะไรปะ นี่ใบอะไรใบกะเพราจ้ะ ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้อ่ะ ต้นตีนเป็ด โอเคเราจะไปที่นี่กันนะครับผม ไปให้อาหารน้องปลา โอเค ทางมันจะไป ค่อนข้างยาก โอเค ถึงแล้วนี่มีเปนอนครับผมทุกคนสบาย มีไฟสปอตไลท์ด้วยไว้สำหรับตอนกลางคืนนะครับผม ไว้ไปนอนนอนกลางคืนนอนเฝ้าสวนยางนอนดูปลาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ให้อาหารน้องกัน โอเคทุกคนขอนั่งแป๊บแป๊บแป๊บ นะครับผม นี่ให้อาหารน้องปลานะ นี่จ้า ควัดมาเลยจ้า อ่ะเลิศครบ นี่จ้าอ๋อนี่สระปลานิลทุกคนเราไม่ได้มาบ้านนานแล้วก็เลยไม่รู้นะครับผม เราจะโยนลงให้แล้วนะ ทุกคนสังเกตดีๆนะ นี่โอ้โหทีเดียวโอ้ทีเดียวโอ้ทีเดียวคลุกเลยอะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะแพนให้ดูใกล้ๆนะครับทุกคนวินสุมา โอ้โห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  โอ้โห ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่โอ้มีปลาดุกด้วย โอ้ยแสดงว่าเป็นสระปลารวมเลยนี่
Say it with me now. I'm a pimp, pimp, pimp.
เห็นหรือเปล่าทุกคน นี่ โอ้ไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปเร็วมากนี่ไงนี่ไงเงาปลาเงาปลา โอเคทุกคนเห็นนะครับผมเดี๋ยวเราให้อาหารปลาเสร็จเดี๋ยวระหว่างเรารอแม่แล้วก็แบบ นั่งนอนพักผ่อนชิวๆดูอยู่บริเวณสระปลาที่ทุกคนไม่ไปไหนหรอก ระหว่างนั่งพักนะทุกคน เหนื่อยมากนอนเล่น ทำสวนยางสวนใหญ่กับคุณแม่สองคนจ้าคุณพ่อหนักกว่าเราอีกทำคนเดียวสองสวนจ้า เก่งเหลือเกินเกินเกิน ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็น ฮีโร่เป็นพระเป็นทุกอย่างให้กับเราเรารักพ่อกับแม่มากรักมาก แม่กำลังกวาดพื้นอยู่ เราให้อาหารปลาไปแล้วนะ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่อีกส่วนหนึ่งจ้า ขอพักแป๊บ โอ้ย นี่คือความบรรยากาศน่ารักนะ โอ้โอ้โอ้ยดูดิ เต็มทั้งเท้า เต็มทั้งตัว โอ้ยรอบตัวหมดแล้วปวดหัว โอ้ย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 อย่ามาเข้าใกล้จะสะดุด นี่เป็นไงแบ็ค ให้อาหารลูกเหรอ เห็นกันเลยเจ้าว่า โอ้ยอีตัวส้มๆนี่ก็อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัวปวดหัว นี่มันห่วงอยู่ โอ้ไปแล้วปวดหัวพวกแกจริง มกสัตว์น้อยผู้น่ารักทั้งหลาย วิ่ง